ฟังอย่างเงี้ยอยากถามที่ทั้งคุณหมอและพี่มาร์ชเจอนะคะว่าอย่างตอนเราไปดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายเองอะมีคำพูดไหนไหมที่มันทัชใจที่เขาบอกกับเราจากสิ่งที่เราทำให้อ่ะคุณหมอก่อน
เออ อืม อืม
อืมจริงๆผมอะเคยเคยดูแลคุณยายท่านหนึ่งอะครับก็ดูแลท่านไปแล้วท่านก็มีหลานที่หลานท่านก็เป็นผู้หญิงแบบเล็กๆอยู่เลยอะครับแค่เจ็ดแปดขวบเองอะครับ
โอ้
อืม
ซึ่งก็ใกล้ชิดกับคุณยายมากแล้วก็แบบมาเยี่ยมคุณยายมาอยู่กับคุณยายทุกวัน แล้ววันหนึ่งตอนที่เหมือนคุณยายท่านเริ่มเข้าสู่แบบระยะท้ายๆมากๆแล้วผมก็อยู่ด้วยท่านก็คุยกับหลานนะครับว่า เหมือนกับว่าอยากรู้ว่าหลานโตขึ้นไปอยากจะเป็นอะไรอยากจะทำงานอะไรคือยายก็เหมือนกับ
อืม
อยากรู้ อนาคตของหลานเนี่ยครับแล้วตอนที่ผมอยู่ด้วยหลานเขาบอกคำหนึ่งว่าเขาอยากจะโตขึ้นไปแล้วทำงานเหมือนกับคุณหมอ
โห
โอ
โอ้คือครั้งคือครั้งนั้นรู้สึกแบบโอ้โหงานที่เราทำคือคือมันมีคนเห็น
้
อืมมันไป inspire
คุณค่าจริงๆ
เออ
เด็ก
อะไรเงี้ย
ให้กับเด็กคน
คนนึงขึ้นมา
ใช่ครับ
หนึ่ง
เนอะอืมฟังแล้ววันนั้นคุณหมอเป็นยังไงบ้างคะ
<clears throat>
ไม่ต้องกินข้าว
ฟูเออ
อิ่มใจเนาะคุณหมอเนาะโอ้
ครับ
fulfill
เออ
อืม
พี่มาร์ช
ครับเอาเอาผมก็ดูแลไม่ไม่อาจเคสอาจจะไม่ได้เยอะเท่าคุณหมอโยนะฮะแต่ว่า
ค่ะ
เคสที่ได้ได้เข้าไปดูแลครับมันเป็นพรเนาะผู้ป่วยเขาก็
ค่ะ
ผมคือเขาถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดออกมา เป็นคำพูดเนาะแต่ว่าเขาแสดงออกได้ว่ารู้สึกดีนะครับที่มี
อืม
คนคนหนึ่งมามาดูแลเขาและใช้ชีวิตช่วงที่มีความสำคัญมากๆกับเขา
ค่ะ
อืม
ให้อะไรล่ะหยิบน้ำมาให้เขากินแล้วเขาก็มีความสุขขึ้นจากการดูดน้ำ
ค่ะ
อืม
อึกนั้นอะไรแบบนี้ฮะมันเป็นประสบการณ์ที่ดีนะที่สัก
อืม
อืม
ชีวิตของเราสักช่วงหนึ่ง
อืม
ที่จะได้ ดูแล คนป่วยระยะท้ายแล้วก็ทำให้
อืม
ค่ะ
เราได้รู้ว่าชีวิตมันเป็นแบบนี้นะครับการตายเนี่ย
อืม
เราเห็นสัมผัสได้ด้วยตัวเอง ซึ่งมันเป็นความจริงคนละชุดกับตอนที่เราเห็นในในหนังในละครนะฮะแล้วก็การหยุดไปอยู่ในใน
ค่ะ
โมเมนต์ในในเหตุการณ์ในช่วงเวลาแบบนั้นเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเราอย่างลึกซึ้งข้างในนะครับ
ค่ะ